สวัสดีครับ ผมคิมจาก Brother นะครับ ในโซเชียลทั้งหลายเนี่ยผมว่าเจอคนอยู่คนหนึ่งครับพี่หน้าตาแบบว่า เอ๊ะ คนนี้ใครเนี่ย น่าสนใจมากนะครับ วันนี้ก็เลยดิ่งมาถึงมหาสารคามนะครับ เพื่อที่จะมาเจอพี่ท่านนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่านนี้เป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ มาเลย เปิดเลยนะครับ อันนี้ซื้ออะไรมาครับวันนี้
ครับ วันนี้เป็นเครื่อง Brother GTX Pro แล้วข้างหลังมันอ่านว่าอะไรนะพี่
เบาๆครับ
Pro Bolt เป็นเครื่องรุ่นท็อปจากทาง Brother นะครับ
แกะเลยครับ แกะเลย
ทำไมคุณอ๋องแอ๋งถึงเลือกซื้อเครื่องรุ่นเนี้ย
นี่ซื้อมาทำเสื้อแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าอ๋อง Factory
กล่องคือแบบแน่นหนามากแพ็คกันมาอย่างดี
คือปกติผมเห็นแต่แบบที่มันเป็นเครื่องเปล่าๆมาตั้งเลย แต่ยังไม่เคยเจอเป็นกล่อง
อันนี้มัน คือมันเพิ่งทำมา ก่อนหน้านี้มันไม่มีที่เป็นแบบปลาหมึกอย่างนี้
ใช่ ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเรามีแค่ตัวตลับเป็น
ว้าว
GTX ธรรมดาแล้วก็เป็น GTX Pro Series ก็จะมี2รุ่นก็เป็นรุ่นตลับแล้วก็รุ่นแบบนี้ที่คุณอ๋องแอ๋งซื้อ
ครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดมารินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับดีเจอ๋องแอ๋งเนาะ สวัสดีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่
ตอนนี้ดีเจอ๋องแอ๋งมี item ใหม่นะครับ เพิ่งสั่งซื้อเข้ามา
ใช่
ตอนนี้กำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ อันนี้คืออะไรครับ
GTX Pro Ball
โบเบลนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์ผ้าระบบดิจิตอลถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นผ้าดิจิตอลรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Brother
แสดงว่ากำลังจะมีสินค้าใหม่ถูกไหมพี่
ใช่ครับพอดีผมตั้งใจว่าผมจะทำแบรนด์เสื้อ ระดับโลก ผมก็เลยต้องใช้เครื่องพิมพ์ระดับโลก
ระดับโลก เป็นแบรนด์เดียวในโลกด้วยเสื้อ
ใช่ครับเป็นแบรนด์เดียวในเสื้อ
<laughs>
ผมก็เลยตั้งใจว่าจะใช้เครื่องพิมพ์ที่มันดีๆหน่อยทำเสื้อออกมาให้มันแบบเจ๋งๆว่าผมจะออกดีไซน์เสื้อที่สุดเท่ให้กับทุกคนได้ใช้กัน
เป็น limited
ครับเป็น limited edition
<laughs> เดี๋ยวขอถามพี่อ้นนิดนึงครับ เครื่อง GTX เนี่ยตอนนี้เราต้องเซตเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับในการติดตั้งครั้งแรก
ชั่วโมง40 วิครับ
ประมาณ1ชั่วโมง อันนี้พอ1ชั่วโมงอันนี้พร้อมใช้งานเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
นอกจากเครื่องตัว GTX เนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นอยู่นั่นก็คือตัวเครื่องรีดถูกไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีรีดก่อนลงน้ำยารีดแล้วก็เดี๋ยวเรามาพิมพ์ตรงนี้
ใช่ครับ
อันนี้ดีเจอ๋องแอ๋งเนี่ยสั่งเครื่องมาจาก
เยี่ยม
ทางบริษัท SKT นะครับ SKT อยู่ที่กรุงเทพถูกไหมฮะ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่เครื่องมัน มีปัญหาสมมติว่า error อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คุณต้องขึ้นมา service ให้ถึงที่นี่เลย
ใช่ครับ
ขับรถตรงจากกรุงเทพขึ้นมามหาสารคามให้เลยนะครับ มาดูให้เลย
ใช่
โอเคครับ ตอนนี้เครื่อง GTX ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โดยทีมงานของ SKT นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันใช้งานยังไงครับไป
เจอเครื่องของ GTX
ครับ
ผมก็เลยลองไป test ดูแล้วก็จะเลือกบริษัทที่เอาเครื่องมาแล้วมี service
อืม
เพราะผมเชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงของเครื่องพวกนี้คือหนึ่งเรื่องหัวพิมพ์
ครับ
ต้องมีตัวแทนจำหน่าย
ครับ
แล้วก็มีบริการหลังการขายที่จบตรงนั้น เครื่อง 600,000 กับเครื่องล้านหนึ่งขายได้ถึง
อ่ะ
4-5 พันตัว ผมเอาเครื่องละล้านเลยดีกว่า
อืม
ทีนี้ผมก็เลยเอาตัวใหญ่เลย
ครับ
เพราะคิดว่า save ค่าหมึก 400,000 พอทำจำนวนเยอะๆเพื่อที่จะเอาทุนอ่ะ
อืม
พอดูคอแล้วเท่ากันเลย
งั้นก็เอาตัวนี้ไปเลยดีกว่า
ใช่ครับ สมมุติว่าใช้ตัว 600,000 พี่ต้องทำทั้งหมดสมมติตัวกำไรตัวละ100 200พี่ต้องทำทั้งหมด 3,000 ตัว
อืม
คิดค่าหมึกเข้าไปเท่ากันเลย เพื่อที่จะเอาทุนคืน
ครับ
ว่าเอาตัวนี้ดีกว่า
ครับ